เขาข้ามมากับ ดีไอครับ ผมก็ติดต่อ
หน้าตาดีนะมึงนะ หน้าตาหล่อ โต๊ะก็นั่งเลย นั่งเยอะอยู่
เชิญครับเชิญครับ ใช่ใช่
ไปอยู่ทางลาวไปเจอ
จาก
จากมี บ้านครับแต่ว่า
เดี๋ยวบอกรายละเอียด
บอกข้อมูลนะจะได้ ประโยชน์กับทางเราด้วย
จะได้เอาไอ้ที่อะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับตัวเราบ้างอยู่ใน สำนวนความให้ศาลเขารู้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนมาหา ไอ้ตัวที่มันยัง ไปอยู่ที่นู่นสำคัญ และนี่มาขายใครมาส่งให้ใคร
เขาจ้าง
ไอ้เสือ
เสียคนลาวครับดำ ที่ไลน์ครับแต่ผมไม่เคยเห็นหน้า ว่าเพื่อนผมให้ ไลน์มา บอกว่ามันจะ ทำงานเปล่า ผมบอกเดี๋ยวดูก่อนผมบอกว่าผมดูก่อนนะครับ
แล้วพวกปืนพวกระเบิดจะทำไง
ปืนผมซื้อมาครับผมซื้อในไลน์อะไรเงี้ย ในกลุ่มไลน์ครับ
ไม่ได้เอาจากลาว
มีระเบิดมาจากลาวครับ ระเบิดซื้อคนลาวมา
ซื้อมาเท่าไหร่
ขายครับ ซื้อ1,500ครับ
แล้วขายได้เท่าไหร่
ขาย6,000บ้าง8,000 บ้าง
ขายได้เหรอ แล้วมีลองป่ะก่อนมีไม่เคยลอง
ไม่กล้าเล่น ไม่เคยเลยครับ
โจทย์เยอะไหมเนี่ย
ครับ
โจทย์เยอะ
ผมครับ
เอาอะไรที่เผาเข้าไป
อันนั้น มี เรื่อง หาเงินเนี่ยครับว่า
เรื่องยาไหม
เรื่องยาเขาเกี่ยวเรื่องยาครับแล้วก็ผมก็ เขาจ้างครับว่าให้ไปพาตัวนี่มาหน่อย บอก มีคนผู้หญิงก็ต่อมาไปเจอผมก็ไปครับเจอแล้วก็ได้คุยกันครับแล้วก็ มันก็มีปากเสียงกัน ก็ทำล้อกันครับต่อยกันสู้กันครับ ครั้งหนึ่งเลยครับ
อยู่ที่ลาวเราอยู่ที่ไหน
อยู่เวียงจันทน์ครับ
เวียงจันทน์คือตรงไหน
ตรงกลางเมืองตรงข้ามหนองคายครับ
มัน ชื่อว่าอะไรที่เราอยู่
เวียงจันทน์ครับ
เวียงสา
เวียงจันทน์ครับ
ไม่ ที่ที่เราอยู่อ่ะ
ที่ผมอยู่ครับ
ไม่หรอกอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยใครจะไปรู้
เอ ไอ หนองเนียงครับ
หนองเนียง
ครับ
รู้จักใครที่นั่นบ้าง คนที่รู้จักเลย
คือไอ้ที่จากแถวบ้านมีไอ้โบ๊ทนะครับแล้วมันก็เพราะมันหลบในคดีที่ลำละลาย
ก็ไปอยู่กับมัน
ไม่ได้อยู่ครับผมอยู่กับก๊อฟ ธนากรครับแล้ว ก็อยู่กันมาหลายเดือนครับก็จนเมื่อ2 เดือนเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วครับกลับมาบ้านไทยครับเราก็มาโดนจับที่โคราชนะครับโดนด่า
ตอนออกมาตอนกลับมาผ่านทางไหน
อะไรนะครับ
ตอนเข้ามาเมืองไทยอ่ะมาเข้ามาทางไหน
ช่องทางธรรมชาติครับผมจ้างเรือเข้ามา
ที่ไหน
ที่หนองคายครับ
ออกไป
ท่าบ่อ
ไอ้รับงานครั้งที่แล้วเนี่ย กี่วันเนี่ยทำกัน
ประมาณอาทิตย์กว่าครับ
นะ
อาทิตย์กว่าได้ครับ
อาทิตย์กว่า
7 วัน ครั้งแรก
เส้นทางเดิม
ผมไม่ทราบวันนั้นตอนนั้นผมอยู่ลาว และอันนี้ผมกลับมาครับมานั่งผมเมื่อ2 วันที่แล้วครับ ผมบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว มันถามว่าจะทำงานไหมผมบอกเดี๋ยวดูก่อนผมก็เลยโทรหาพวกครับ
เลยพวกไอ้ที่หนีไปอ่ะรู้ตัวหมดใช่ไหม
ที่หนีไปเนี่ยครับก็คือว่าผมรู้จักแค่คนเดียวคือดำครับแล้วก็โทรหาเขาเขาก็พาเพื่อนเขามาเนี่ยครับ
อยู่ที่นู่นดีไหมที่ลาว
มันก็อยู่ไม่ได้ครับ
เขาดีกับเรา
เขาดีครับคนเราก็ดีครับแต่ว่า เรื่อง อาหารการกินอะไรเงี้ยมันก็ปกติครับแต่ว่า เขาไม่มายุ่งกับเราแล้วก็เรา
มึงต้องจ่ายเงินรายเดือนเขาไหม
จะไม่ได้จ่ายแต่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายเงินรายเดือนแต่ว่าเขาเรื่องเงินเป็นใหญ่ครับเราเสียตังค์เสียตังค์ได้
นะ ต้องจ่ายตังค์
แต่ว่า
งั้นอยู่ไม่ได้
อะไรที่ถ้าไหนก็
จ่าย ให้กับทางการมีไหมพวกเจ้าหน้าที่
ไม่มีครับไม่มี
จ่ายให้พวกเขา
แต่ว่ามัน
แก๊งเรา
ตั้งด่านเงี้ยเราก็ขี่ เจอด่านเงี้ย เราก็ให้ตังค์เขาแสนนึงว่าแสนกีบครับ เขาปล่อยได้ ไม่ตรวจอะไรเลยครับ
เพราะเองคนพิเศษไงไปไหนคนก็จ้องมองชัดเจนมันไปลำบาก
ใช่ครับใช่ครับแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับว่า ตอนกลางคืนเงี้ยผมจะไปออกไปทีเงี้ย
อืม
ผมก็ไปเช่าห้องอยู่บ้าง นะครับ
ไปสักที่ไหน
จากข้างในครับตั้งนานแล้ว
เข้าคุกมากี่เที่ยวอะ
สามครับ
สามคดีนะ เรื่องยาสอง เรื่องอาวุธหนึ่ง
ตอนแรกเราทำไม้แล้วก็
แล้วปืน 38อยู่ที่ไหน
แปดครับ
ปืน38ขายไปยังขายไปแล้ว แล้วติดต่ออ่ะ
แล้วเขาเคย ไปครั้งหนึ่งครับ
แล้วติดต่อยังไง
เพื่อนอีกคนหนึ่งครับ
เรารู้ไหมว่าขับอะไรมา
ไม่ไม่ไอ้นี้ครับ อันเนี้ยรู้ครับแต่ คือทีแรกเขาให้แบบ มาขนของเฉยๆครับ
ไม่
ใช่ครับ เพราะผม ไอ มา
คนสองพี่น้องอ่ะ
ใช่ครับ ผมมาทำงานที่กรุงเทพก็ คือไม่ได้มาคุยเรื่องแบบนั้นเลยครับผมไม่รู้เรื่อง แต่มีเพื่อนคนหนึ่ง คือ เขาติดต่อให้มาคนห้องเลย เพราะผมก็อยู่บริษัทอยู่
ไม่ได้ตังค์เท่าไหร่ตังค์เด็ก
ได้30,000ครับ
คุ้มไหม
ไม่
คุ้มดิถ้าเกิดมันสำเร็จก็ได้ตังค์ไง มีลูกมีเมียป่ะ
ไม่มีครับลูกเล็กครับ
เล็กเลย
4 ขวบ กับ4 เดือนครับ
เคยขนยามาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเดิมทำงานอะไร
ทำงานบริษัท
ทำอะไร
บริษัทไอเนี้ยครับแลกเหรียญ
ฮะ
แลกเหรียญครับ
ที่ไหน
ที่กองทัพ
แล้วที่ทำงานอยู่ที่ไหน
ที่ทำงานอยู่พระราม2
แลกเปลี่ยน ติดต่อคนที่เชื่อมเราได้หมดไหม
ติดต่อได้
ได้หมดนะ ของไปส่งไหนรู้ไหม เรารู้เรื่องไหม
ที่หมายด้วยเนี่ยจะไปที่ไหน ยาชุดนี้จะไปที่ไหนเขาให้ไปที่ไหน
คนเห็นคนนั้นเขาบอกว่าไปสระบุรี
ไม่รู้จุด
ไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่ได้คุยไม่ได้ขับรถตามเขาบอก
ไกลเป้าหมายผมแจ้งนะ
แล้วเรา เริ่มสตาร์ทไปรับของที่ไหน ขับรถที่ไหน
อันนี้อย่างเดียวครับไอ้เข้า ไอ้ เข้า ปักหมุดไม้ครับแล้วก็มาที่พี่คนเนี้ยครับ
เราไม่ได้ไปชนที่ริมโขงใช่ไหมเราไปรับอีกทอดหนึ่งหรือว่าไปชน
มาที่พี่คนนี้ก่อนครับแล้วพี่คนนี้เขาพาไป
ไปพาไปไหน
ไอ้เลยครับ
เอาริมโขงหรือว่ายังไงฝั่งไหน
ไปรับแถวไหน
รับแถวไหน
แถวริมแม่น้ำ
ใช่ครับ แต่คือเขาไม่ให้ขึ้นรถ
เราก็นั่งอยู่บนรถมีคนยกขึ้นยกขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเงินได้ไปยัง
ไม่ได้
ไอ้30,000ยังไม่ได้
รีโวนี่ชื่อใคร
ชื่อเป็นชื่อผมครับแต่คือเจ๊ เจ้าของบริษัทเขาเป็นคนส่งครับ เขาให้ออกมาให้ทำ วิ่งส่งเหรียญนะครับ
แล้วนี่เขารู้เรื่องไหม
แฟนผมน่าจะบอกนะครับ เขาน่าจะ
ผ่อนไปกี่งวดแล้วเนี่ย
เพิ่งผ่อนมาได้ปีเดียวครับปีสองปี
เขาก็ดีนะ มีเงินมีรถให้ ดี ลูกกี่ขวบแล้วเนี่ย
ลูก4 เดือนก็4 ขวบครับ2 คน
ขับมาหลายคนยัง
ไม่เคยทำครับ
เพิ่งรู้จัก
คือเริ่มมีกันก็มาชนกัน การทั้งนี้เคยก็
เจอที่ไหนเนี่ยนะสักที่เดียวกันมั้ง
เปล่าครับผมสุพรรณครับ
แต่เราอยู่ที่เรือนจำที่ไหนตอนที่สัก
สุพรรณ
ที่สุพรรณ
แล้วโดนเรื่องอะไร
พยายามฆ่า
ไม่มีเรื่องยา
ไม่มีครับ
ที่สุพรรณมีเพื่อนอยู่ในวงการ ยาเนี่ย
ก็คน เจอกันข้างในครับคนที่พา คนไปที่บ้านครับ
คือสร้างสัมพันธ์ในคุกใช่ไหม
อ๋อมันเป็นไลน์กรุ๊ปอย่างนี้เหรอว่า อันนี้รับลำเลียงยาอย่างนี้เหรอเป็นไลน์กรุ๊ปอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ได้รับ
ไอ้นั่นชื่ออะไร
ใช่ไหมไอ้ ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนวะ
ใช่ที่แพ็คเงิน
พี่เอาออกจากตรงนี้ไปก่อน
10ใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10
10เหมือนกัน อันนี้
อันนั้น3ถุง
3ถุงสีฟ้า1ถุงแล้วก็สีเขียว2ถุงนะ
เอาไหมครับ
เอาพี่เอา
โอเคผมบอกนั่น เอาหมดเลยโทรศัพท์เอาหมดเลยครับ ยิ้มนี่โทรศัพท์เพิ่มอีก
โอทีทั้ง40 40 42
ตั้งเป็นคู่มัน3แถว3แถว นับมา
ไหน
สูงสุด45
กี่หมื่น กี่แสน
ของมัน3
5
11 11 คูณ 3 33
11 คูณ 4หรือเปล่าเลย
เฮ้ย 4
คูณ 4
14 ห่อ
4 4 404,000
อันนี้แพ็คหมื่น 440,000เหรอ
ใช่ครับ เอากระสอบละ40
ก็ ปกติมัน42 45อยู่แล้วแต่ละกระสอบ
4 คูณ 10,000
มันไม่หนักเราของเราขนลงหมดแล้วก็
440,000 คูณ 15นะ6 ล้าน 6
6 ล้าน 6 ตีไป6 ล้าน 5พอ
ตั้งให้มันเป็นแนว
ตีไป6 5 6 5ก่อน
ขยับมาตั้งให้มัน หรือว่ายาบ้า นะครับไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่าย โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายนะครับ อันเป็นการกระทำเพื่อการค้า ก่อให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และเกิดการแพร่กระจายในกลุ่มของประชาชนนะครับและมีอาวุธ ปืนและก็วัตถุระเบิดไว้ในความครอบครองนะครับ เบื้องต้นนะครับ ขอแจ้งสิทธิ์ให้พวกเราได้ทราบตรงนี้นะครับข้อแรกคือเรามีสิทธิ์ที่ให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับ ถ้อยคำที่เราให้การจะใช้เป็นการในชั้นศาลได้ข้อ2นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะพบปะทนาย เป็นการเฉพาะตัวนะครับข้อ3มีการที่พบปะญาติหรือว่าผู้ปกครองที่เราไว้วางใจทราบถึงการจับกุมและข้อ4นะครับสามารถที่จะได้รับการรักษาเมื่อเกิดการเจ็บป่วยโดยเร็วนะครับนี่คือสิทธินะครับเบื้องต้นที่เราจะได้รับจากการจับกุมในครั้งนี้ แล้วจะนำตัวเราเนี่ยไปที่หน่วยปราบปรามยาเสพติด นครราชสีมานะครับที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อจะทำบันทึกและดำเนินการส่งให้กับสวนบกป.2 ต่อไปครับ
เบื้องต้นของกลางประมาณเท่าไหร่ครับ
เบื้องต้นของกลางประมาณเท่าไหร่ที่ตัวทำได้ประมาณอยู่6 ล้าน 5ถูกต้องไหมครับ ประมาณ6 ล้าน 5เมตร นะครับแล้วก็มี ยาอีนะครับ
1,500,000
ยาอีประมาณ2ถุงนะครับแล้วก็ MADA ใช่ไหมตัวนี้เป็นยาเสพติดประเภทใหม่นะครับที่ยังไม่เคยมีเหมือนกันนะครับนี่คือของกลางที่ตรวจพบนะครับ แล้วก็มีอาวุธปืนนะครับ ขนาด.45นะครับพร้อมลูกกระสุนเท่าไหร่กี่นัด
กระสุนยังไม่ได้นับครับ แม็ก2แม็ก
กระสุน2แม็กนะครับแล้วก็วัตถุระเบิดเป็นระเบิด ลูกเกี้ยงนะครับจำนวน1ลูกนะครับ
แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บที่นะพวกของสำคัญเลย
โอเค
บริษัทมีกี่เครื่องเนี่ย1 2 3 4 5
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด2ติดตามรถยนต์เป้าหมายคาดว่าลำเลียงยาเสพติดมาจากพื้นที่จังหวัดเลย ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรี
ก็อยู่ลูกชายก็อยู่ที่
โอ้ พ่อดูนะพ่อ
พ่อมาดูเลย
เนี่ยมานั่ง อันนี้คนนั่งไหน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 คนขับ
เดี๋ยวนั่งล่างก็ได้ครับ
นั่งล่างนั่งล่างบังครับ
เอาเราขอคนแกะตัวอย่าง
แกะตัวอย่างเลยไป เริ่มไปเริ่มดีกว่า
ผมไม่มีมีดเอามีดมาเมื่อกี้ใครถือมีดมาถือมีดมา
มีดผมก็ได้
อภิชาติ
เพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
เงยหน้าครับอย่าก้มหน้าเงยหน้า
ช่วยดึง
ใช้กุญแจด้วยดาบ
ปาด
เอาตัวอย่างแล้วก็นับจำนวน
สอบเนี่ย
เอาลงนะครับสารวัตรไม่ต้องเนาะ
ปรามยาเสพติด
ไปท้ายเลย
เอาลงก็ได้ครับมันจะได้นับเคลียร์ดีเดี๋ยวเขาแกะเอาลงจะได้นับจำนวนที่แท้จริงคร่าวๆได้ครับเอ้ยคุมโทรศัพท์ด้วยนะครับ ยื่นคุมโทรศัพท์
ลูกหมื่น
ลูกใหญ่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปเยอะครับเจ้าของรีสอร์ทลูกสาวเป็นผู้อาสาเหรอครับ ดีมากดีมาก
นี่นะ
ตรงนี้ไง
เรื่องเล็กของนี่หอยนี่หอยนี่
โอเคนะสารวัตรแกะเลยไหม
แกะให้เห็นอันนี้ได้แจ้งข้อหาเขาเห็นแล้ว
เองไงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ไหนในห้องครับ
อยู่ในห้อง
อยู่ท้องใช่ไหม ตรงไหนเดี๋ยวเยี่ยมเดี๋ยวค่อยโทรหา
มี
เครื่องเดียวมีไอ้เครื่องนี้อยู่ตรงไหนเองเอาของไว้ตรงไหนอีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
โทรศัพท์อ่ะ
แล้วผมเอาอาบน้ำพี่ทิ้งไว้ในห้องน้ำพี่
โอ้ในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
1 2 3 4 5
มึงจะประกอบระเบิดเหรอ
อ๋อพี่
เจอกัน
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกำลังค้น รถยนต์นะครับ
ยิ้มโอ้โหอารมณ์ดี อารมณ์ดีมึงอารมณ์ดี
ผมไม่ได้อารมณ์ดี
นั่งลงทีนี้
สารวัตรมาดูมัน
มีข้างในมีข้างใน
ลุก
มีข้างใน
ไม่ใช่ยาบ้า
ตัวนี้คือ
มันเป็น
ไม่ทราบครับจ้างครับ
เอานั่ง
กี่กระสอบ
ไอ้ป่ะ
อันนี้ไม่เต็ม
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร เฮ้ยเนี่ยไหมลาบูบูป่ะนี่คืออะไร
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
ไม่ทราบ
ฮะ
ไม่ทราบผม
ใช่ไหม
เฮ้ยน่าจะเป็น
ไม่เวลาพวกพี่ถามนะให้ตอบครับครับยอมรับครับอะไรแล้วมันเกมมันจบแล้วมึงก็ไม่ต้องสงสัย
ไม่ทราบจริงๆครับผม จ้างมา
ไม่ทราบอะไรเลยรับจ้างมาไม่รู้เรื่องเลยไง
เล็กต้องพูด
รู้ว่าไป
ความจริง
รู้เรื่องมาเป็นยาเสพติด
ครับ
ตอบไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเดียวเลย
คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้ เสือไอ้ชื่อเสือดำอะใคร
รถคันไหน
โทรมาหาเองอ่ะชื่อลายเสือดำใคร ไอ้ดูนำใช่ไหม
รถดำใช้คันไหน
ใครนี่อะไร
เดี๋ยวแล้วมันกินหมดแล้วบอกเลย
ไอ้โทรศัพท์เองอ่ะมันชื่อเสือดำอ่ะโทรมาใคร
กินอะไรมึงแม่งวะ
เดี๋ยว ไม่มันโทรมามัน
ชื่ออะไร
มันเป็นใครไอ้ชื่อไอ้เสือดำอ่ะโทรศัพท์เองอ่ะ
เรื่องอะไรครับพี่
ไอ้นั่นแหละมันชื่ออะไร
ผมเรียกเขาพี่เสือครับ
คันนี้เกี่ยวไหม
ครับ
คันนี้เกี่ยวไหมตามหลังมาติดๆน่ะเกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับไม่
ไอ้เสือดำคือใคร
ครับ ครับ
ใคร
พี่เสือครับ
พี่เสือ
นั่นแหละมัน
นั่งรถคันไหน MU-X
ไม่ได้มาด้วยครับไม่เกี่ยวเป็นคนสั่งครับ
ตัวเดียวกันไหมตัว
คนสั่งครับพี่
มีบ้าง
ถุงมือใส่เลยจะไงถ้าว่าใส่ถุงมือ
ลิ้นนับที่ข้างในกี่กระสอบนะกระสอบใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวนับ กี่สอบ
นี่อันนี้อีครับ
อีด้วยมีอีด้วย
เอาลง
รวมหมดครับรวมนับรวมนะครับ
ไหน
ข้างหน้าข้างหลังแยก
ใหญ่อีด้วย
แยกครับข้างหน้า
กี่กระสอบเดี๋ยวถ่ายเป็นรูป
ข้างในกี่กระสอบจะแยกตายหายกันแล้วก็ไปวางรวม
สามครึ่ง
โอ้ยาอี
นี่ข้างหน้า
แม่งมาทุกอย่างเลยจะบ้าคุยได้นี่เดี๋ยวดูกันดิวเผื่อมีแตกต่างนะ ถุงมือมีเยอะอยู่นะ
พี่
อ๋อนี่
อยู่นี่นี่สามพี่นับกระสอบเลยไม่ต้องเอาลงหมดหรอกครับ มันยกขึ้นอีก
เอาโอเคอันนี้เท่าไหร่สาม
สามแล้วก็มีตัวนี้
ไปยืดตามที่เท่าไหร่ทั้งหมดกี่กระสอบ15ครับ15กระสอบไหม
เดี๋ยวนับรวม แต่ละกระสอบละเท่าไหร่
พี่วางไว้พี่โอไม่ต้องหรอก